ง X-Ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่น อีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง X-Ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่น อีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง X-Ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่น อีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง X-Ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่น อีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง X-Ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่น อีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ และรวมไปถึงท่านผู้ฟังนะคะที่ฟังผ่านทาง เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม เชียงใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ชมการไลฟ์ของเราผ่านทาง Facebook Fanpage ของ เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม นะคะ ตอนนี้กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะคะ ดีเจกุ้งชวิสาค่ะ มาอยู่ในช่วงของ X-Ray วี ไอ พี คนเด่น อีเวนต์ดังชิดจอรอฟังเช่นเคยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาชิดจอรอฟังกับเรื่องดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของทักษะอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะฝึกได้ แล้วก็เรียนรู้ได้ แล้วก็สร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้สำหรับลูกๆ ให้สำหรับตัวเราเองได้ด้วยนะคะ วันนี้ X-Ray วี ไอ พี คนเด่น อีเวนต์ดังชิดจอรอฟังค่ะ เราจะพบกับเด็กชายนะคะ นั่นก็คือเด็กชายสอนราชากุลชาติชัยนะคะ หรือว่าน้อง เอ็ม เค ค่ะ แล้วก็คุณธนกฤษกุลชาติชัยนะคะ สองท่านมาทำอะไรนะคะ ก็จะมาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของ Bitkid by เอ็ม เค นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ ก็น้อง เอ็ม เค ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า เอ็ม เค ทักทายท่านผู้ชมทางบ้านกันหน่อยค่ะ เอ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
ครับ
ก็เอ่ออย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ อย่างที่คุยไปเมื่อสักครู่นี้เราจะมาแนะนำถึงเรื่องของ Bitkid by เอ็ม เค
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ Bitkid by เอ็ม เค คืออะไรยังไงคะ
BitkidByMK เป็นสถาบันการเรียนเขียนโค้ดครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีเรียนสองแบบคือการเรียนด้าน วี อาร์ แล้วก็การเรียนการใช้คอมพิวเตอร์ครับ
อืม สองอย่างเลย
ใช่
แล้วมันจำเป็นยังไงกับชีวิตของเราบ้างคะ เอ็ม เค
ถ้าเกิดเราใช้ วี อาร์ เราก็สามารถสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ สมมุติเราวาดเราสามารถวาดดัมเบลขึ้นมายกขึ้นมา ซึ่งเราถ้าเกิดเราไปใช้ในอนาคตเราอาจจะใช้เป็นเป็นการเป็นหมอได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือแบบโชว์ตัดแพทย์ก่อนว่าแม่จะคือเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เป็นแบบเขาก็คือเขา เขาเอามีดมาเนาะ
ค่ะ
แล้วเขาแล้วแม่เขาขอคิดอีกรอบนึงเขาหมอก็เลยเอา วี อาร์ มาใส่ว่าจะเป็นยังไง แล้วให้
อื ม
แม่คิดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
อืมก็คือเหมือนเป็นเป็นการจำลองก่อนดำเนินการผ่าตัดอะไรเงี้ยครับก็เริ่มมีการเอาไปประยุกต์ใช้ในวงการแพทย์แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ก็คือแนะนำให้เราฟังนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าความเป็นมาเป็นไปของโครงการ ของสถาบันนะคะ เรียกกันว่าสถาบันนะคะ Bitkid by MK เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อาจจะต้องเริ่มต้นจากตัวน้องก่อนนะครับเพราะว่าน้องเขาได้มีโอกาสไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนโค้ดนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
Kiddo Code ที่ประเทศมาเลเซียเนาะ
ค่ะ
ลองเล่าประสบการณ์สิครับ
ก็ตอนที่ก่อนที่ผมจะไปเรียนที่มาเลเซียนะครับ ตอนนั้นผมกำลังบินอยู่ ซึ่งผมไปเห็นหุ่นอะไรไม่รู้
อืม
สามารถทำได้หลายอย่างเลย
ค่ะ
นอกจากมันจะเดินได้ มีรีโมทให้ขยับให้ทำอะไร นอกจากนั้นมันยังสามารถพูดได้ด้วย ผมก็เลยสนใจ ผมก็เลยถามแม่ว่าจะไปที่ไหน แล้วพอหาไปเรื่อยๆ เราก็ไปเจอที่หนึ่งชื่อคิดโนโค้ดนะครับ เหมือนที่พูดเราไปตะกี้
ค่ะ
ซึ่งพอเจอที่นู่นปุ๊บ ผมก็เลยลองครูก็เลยลองให้ทดสอบเรียนนะครับ ซึ่งผมหลังจากนั้นปุ๊บ การเป็นโปรแกรมเมอร์เขาบอกให้ทำนอกกรอบใช่ไหมครับพอเขาทุกคนเนาะทำแบบตรงครูหมดทุกคนก็ผ่านใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะคุณทางผมครูบอกให้ทำห้าสิบ
อือฮึ
แล้วก็ผมไปทำเก้าสิบ
อืม <laughs> นอก
<laughs> นอกนอกไปไกลนะ
นอก นอกกรอบไปแบบเยอะมากค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอผมสรุปปุ๊บ คนที่ได้คะแนนมากที่สุดก็คือผมครับ
นี
อ๋
เพราะเพราะสิ่งที่เขา
่
อ
ต้องการมากที่สุด
ก็คือการทำนอกกรอบนะเดิม
อ๋อ อ๋อ ทำอะไร
โปรแกรมเมอร์ห้ามทำมากห้ามเหมือนใครครับ
ค่ะ
ๆนี
อืม ทำ ต้องทำไม่เหมือนใคร
่
อันนี้มันจะต้องเป็นส่วนที่อยู่ในใจของเราเอง
ใช่
หรือมีการฝึกขึ้นมาได้คะน้อง
ก็อยู่ในใจครับ
ก็ ก็คือเขาน่าจะน่าจะมีความอยากรู้อยากลองอยู่แล้วด้วยนะครับใช่แล้วก็ได้มีโอกาสที่ที่จะไปเรียนรู้แล้วก็ไปหาประสบการณ์ที่ต่างประเทศนะครับก็
เอ่อ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลยพอมาที่ไทยเนี่ยเราก็เลยมีไอเดียว่าอยากจะให้น้องสานต่อและต่อยอดด้านนี้ครับก็เลยเปิดสถาบันและตัวน้องเองเขาสามารถที่จะถ่ายทอดได้เองด้วยในระดับที่วัยใกล้ๆกันอย่างเงี้ยครับน้องเขาก็เป็นผู้ช่วยสอนได้ด้วยเช่นกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ เห็นบอกว่าเป็นโคชด้วย
ใช่โค้ช
อาเด็กสอนเด็กก็น่าจะเข้าใจได้มากกว่าไหมคะ
เอ็มเค
ในอารมณ์ในความรู้สึก
สนุก
ก็คือส่วนใหญ่ผู้พอผู้ใหญ่คุยกับเด็กปุ๊บ
สนุกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เด็กจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอเด็กคุยกับเด็กอะจะคุยกันยาว
อา
<laughs> รู้เรื่อง
คุยกันยาวเลย
ยาวยาว
รู้เรื่อง
นะคะเอาอย่างงี้ดีกว่า
ยาวยาว
ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้าไปเรียนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยนะคะ เรามี Gift Voucher นะคะ จาก Bitkid by MK มูลค่า ห้าร้อย บาท จำนวนทั้งสิ้น สิบ รางวัลนะคะ
ครับ
ให้ไปใช้
ใช่ครับ
ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น Gift Voucher มูลค่า ห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อที่จะได้เอาไปเรียนกันต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ใน ในเพจที่เรากำลังพูดคุยกันเนี่ยนะคะ ในโพสต์นี้แล้วก็ร่วมสนุกพูดคุยกัน อาจจะทักทายน้อง เอ็ม เค ก็ได้ ทักทายคุณไมเคิลก็ได้นะคะ หรือว่าจะทักทายกุ้งก็ได้ หรือสนใจจะมีคำถามอะไรนะคะ ก็บอกกันได้เลยนะคะ ก็คุยถึงเรื่องราวของสถาบันเขียน อ่ะ สถาบันที่เป็นการสอนการเขียนโปรแกรมใช่ไหมคะ แหล่งเรียนรู้ที่เป็นเรื่องของการที่จะให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จัก น้อง เอ็ม เค มี มีคนที่เรียนเนี่ยรับเฉพาะเด็กๆไหมคะ แบบป้าๆอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
อืม
ถ้าเกิดจะให้ลองแบบลองลองเรียนผมก็ทำได้ครับ
นี่ครับ
อ๋อลองเรียนผมก็ทำได้อ่า
ใจสู้ครับใจสู้
ใจสู้เลยนะคะ อันนี้เป็นสถาบันหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นมีมานานแล้วยังคะคุณไมเคิลคะ
จริงๆก็เพิ่งเริ่มก่อตั้งได้ปีนี้ครับช่วงช่วงกุมภาที่เพิ่ง
ค่ะ
Grand Opening ไปครับกุมภาที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะ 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 ก็เป็นเหมือนเราเน้นในเรื่องของทักษะการเขียน การเรียนรู้ เขียนโค้ดต่างๆ โปรแกรมต่างๆนะคะ มันจำเป็นขนาดไหนในยุคอนาคตคะน้อง เอ็ม เค
อนาคตงานหุ่นยนต์จะมาทำงานแทนเราครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเราไม่รีบทำงานให้หุ่นยนต์ทำงานให้เราก่อนเราจะมีโอกาสที่เราจะหางานเราไม่เจอเลย
อืม
ตกงานนั่นเองใช่ไหมครับ
อืมตกงาน
ถูกต้อง
อืม
ตกงานนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นท่านผู้บริหารเลยสิคะ เอ็ม เค นี่
<laughs> ใช่
นะ สอนเองไหมคะ ตอนนี้มี มีคนมาเรียนมาอะไรยังไงเพิ่มเติมยังไงไหมคะ
ก็ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็มีนักเรียนมาเรียน
ค่ะ วันนี้ก็มีนักเรียนมาเรียน
มีครับเพิ่งเพิ่งสอนมาเลยครับวันนี้ใช่
เพิ่งสอนมาสมัครได้ที่ไหนคะ คุณไมเคิล คุณ เอ็ม เค คะ
สมัครตรงไหนเอ่ย
ถ้าอยากจะเรียน
ที่ ถ้าอยากจะเรียนก็มา
มีไลน์ เนาะมี ไลน์ Official ครับผม
มาที่ ไลน์ มาที่ Facebook ได้เลยครับ
ค่ะ
ใช่ Facebook กับ ไลน์ Official ครับผมซึ่ง
แล้วก็ Disco
อ๋อ
Dis อะไรนะ
Disco Discord
Discord นะอ๋อ Discord ยังไม่มีครับยังไม่มีนะอันนั้นอันนั้นคุยเกมอันนั้นคุยเกมครับอันนั้นคุยกับเพื่อนนะครับ
อ๋อ <laughs> ค่ะ จำเป็นจะต้องจำกัดอายุไหมคะ อายุเท่าไหร่ถึงจะเข้าไปเรียนได้คะ เอ็มเค
จริงๆเรารับได้ตั้งแต่
ถ้าเกิดเริ่มต้นเออเราจะรับได้ถึงถึงสักประมาณสี่หรือห้านี่แหละครับ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยผมแบบขอให้ถึงแบบประมาณแปดขวบอะครับ
แปดขวบขึ้นไปใช่ไหมคะแล้วอายุที่แบบสูงสุดล่ะครับ
ครับ
เอ็ม เค
ก็อาจจะได้สักสิบสี่สิบหกสิบห้าครับ
โอ้ ถ้าอย่างนั้นป้าไม่ได้ละ
นะ
แต่ถ้าเกิดอยากลองอยากลองผมก็ทำได้นะ
อ่า
นี่
อยากลองผมก็ต้องทำได้นะคะ
<laughs> ก็ยังเปิดอยู่นะ
อย่าง ยัง คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของโลกในอนาคตอะนะคะ ที่เป็นเจนของเขาด้วยนะคะเจนของคุณ
ครับผม
เอ็ม เค เอ็ม เค เป็นโค้ชที่สอนเองเลยจากการเรียนมา ครั้งแรกๆที่มาเรียน ตอน ตอนที่ไปเรียนเนี่ย เรียนอยู่นานขนาดไหนคะ เอ็ม เค
สักประมาณหนึ่งปีใกล้ๆสองปีครับ
หนึ่งปีกว่าๆเกือบสองปี
ครับ
นะคะ ไปคุณพ่อไปส่ง
ใช่ครับก็ไปคอย
อ๋อ
facilitate ดูแลไปรับไปส่งอะไรเงี้ยก็ไปดูบรรยากาศก็โอเคเลยครับที่มาเลเซียเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
advance เหมือนกัน
ตอนนั้นคือ MK ต้องการจะไปเรียนเองสนใจเองเหมือนที่เล่า
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เรียนรู้มาแล้วก็เอามาใช้นะคะมาเปิดสำหรับที่เชียงใหม่
ใช่
เชียงใหม่เฉพาะที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ณตอนนี้ที่เชียงใหม่อย่างเดียวก่อนใช่ครับแล้วเราก็มีเรื่องของการช่วงช่วงนี้เป็นยุคที่จะมี
ค่ะ
buzzword เรื่องของ Metaverse กันเยอะมากนะครับเราก็เราก็มีการปูประสบการณ์เรื่อง
ค่ะ
Metaverse ผ่านพวก วี อาร์ อะไรอย่างนี้ด้วยครับที่สถาบันก็จะมีพวกเครื่องเล่น
ค่ะ
วี อาร์ ชนิดต่างๆครับกำลังมีเครื่องมือเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่ง
ใช่
เราจะใช้ Gravity Sketch ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เอออะไรนะ ถ้าเกิดเราเพิ่งเข้ามาเริ่มใหม่หรือจะทดลองเราจะใช้ First Step ของ Oculus Quest สอง
อืม
ครับ
นั่น
นี่โอ
อ่านะคะเวลาสอนสอนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
้
เราเนี่ยมันจะพูดมาเป็นภาษาอังกฤษแต่ผมจะแปลเป็นไทยให้ครับ
อ๋อ
นี่ได้สองภาษาเลย
ได้สองภาษาเลยนะคะที่ที่สถาบันเนี่ยมีคอร์สอะไรที่น่าสนใจที่แบบเรียนได้บ้างเด็กๆอะค่ะคือผู้ปกครองอยากจะสนับสนุนให้ไปเรียนเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ครับ คือจุดเริ่มต้นของเด็กก็น่าจะต้องเริ่มต้นอะไรที่ที่ง่ายๆเป็น foundation เนาะก็จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า
ค่ะ
Scratch นะครับ Scratch เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของการพื้นฐานการเขียนโค้ดแบบ
ค่ะ
drag and drop ง่ายๆเนาะลองอธิบายเพิ่มเติมไหมครับน้อง เอ็ม เค
ก็จะมีก็จะมีให้เราวาดรูปให้มีสีแบบจินตนาการอะไรสูงครับ แล้วเราสามารถใส่เสียงของเราเราไปได้ด้วย
ค่ะ อืม
สามารถแต่งเสียงทำให้เสียงเราดูน่ารักน่าเกลียด
<laughs> น่ารักน่าเกลียด
ทำได้หมดเลย
น่ากลัวก็ได้
<laughs> ทำ ทำได้หมดนะคะจะน่ารักน่ากลัวอันนี้ขึ้นอยู่กับจินตนาการ
ใช่
Reverse
ใช่ครับใช
อ่าขึ้นอยู่กับจินต่นาการแต่ว่าเราจะถ่ายทอดจินตนาการของแต่ละคนออกมาให้มันเป็นรูปร่างให้มันเป็นโปรแกรมก็คือต้องวิธีการแบบนี้
ใช่ครับ
อ่ามีอะไรอีกบ้างคะที่ที่สามารถที่จะไปเรียนได้อีก
ก็จะมีเป็น first step ครับ
robotic
ค่ะ
อ๋อโอเค
first step ของ วี อาร์
First Step ของ วี อาร์
แต่ถ้าเกิดผมแนะนำขอให้เป็นแบบสักหกเจ็ด
ตั้ง
หกเจ็ดขึ้นไปครับ ถึงจะใช้ วี อาร์ได้
อืม ค่ะถ้าผู้ปกครองสนใจนะคะจะต้องเตรียมตัวยังไงเตรียมเด็กยังไงบ้างคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดเริ่มต้นพอมาปุ๊บ แล้วก็สามารถให้เขาลองดูก่อนว่าเขาชอบไหม
อืมอืม
ถ้าเกิดไม่ชอบเราจะมีเออแอปสองลงก็คือเหมือนจะใช้การวาดจินตนาการ
ค่ะ
อืม
แล้วพอเขามาปุ๊บผมก็แค่รอ
ค่ะ
ก็คือให้ลองก่อน
ให้ลือลองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่คือคือจริงอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้าเอ่อคุณผู้ปกครองมีน้องๆใช่ไหมครับที่สนใจจะพาเข้ามาทดลองเรียนคือเรามีให้ทดลองเรียนฟรีเลยนะครับก็
ค่ะ
ยินดีต้อนรับให้เข้าเข้ามาดูบรรยากาศดูเนื้อหาที่เรียนลอง
อืม
วี อาร์ คือให้ลองได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วดูว่าน้องเขาชอบหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบนะครับแต่ก็เชื่อว่าถ้าถ้าถ้าลูกของเราเคยหยิบมือถือขึ้นมาเล่นเกมอ่ะคือทุกคนก็เรียนได้ครับถ้าสมมติเล่นเกมได้ใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะเขาก็จะได้เขาก็จะได้แบบใช้ชีวิตในอนาคตได้อย่างดีแล้วก็เข้าใจเหมือนที่โค้ช เอ็ม เค บอกก็คือว่าอีกหน่อยเราจะใช้เราจะมีหุ่นยนต์เข้ามาทำงานแทนเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนควบคุมหุ่นยนต์ก่อนที่หุ่นยนต์จะมาควบคุมเรา
หรือไม่
ใช่
ต่อ
ถูกต้องไหมคะ
<laughs> ถูกต้องครับ
<laughs> ถูกต้องแล้วก็รวมไปถึงโปรแกรมอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ตอนนี้นะคะประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องเลยสำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังชมนะคะ ชมการไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้นะคะ คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ โพสต์นี้ค่ะ พูดคุยกันมา มีคนชมมาด้วยนะคะ มีคนถามว่าโปรแกรมอะไรบ้าง อันนี้เราบอกไปแล้วเนาะ
ครับผม
นะคะ โปรแกรมอะไรบ้าง แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีเอ่อมีคำชมค่ะ โค้ช เอ็ม เค พูดเก่งมาก
ขอบคุณครับ
นะคะ อยากจะรู้ว่าอ่า thank you อยากจะรู้ว่ารับอายุตั้งแต่เท่าไหร่ก็คือ
Thank you.
แปด ขวบเป็นต้นไป น่าจะต่ำกว่านั้นได้ไหมคะโค้ช
จริงๆก็ก็มีห้า
สักสี่ครับ
อืม
สี่ห้า
จริงๆจริงห้าขวบหกขวบเนี่ยครับก็มีมาเรียนอยู่ครับผมแต่ว่าก็อ่าอาจมันก็อาจจะเป็นอาจจะไปได้ช้ากว่าคนอื่นหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ อืม
หรือหรือก็มีโอกาสไปเร็วก็ได้นะ
ค่ะ
อ๋อเหรอโอโอเค
อ่าอันนี้ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการรับรู้ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ
บุคคล ใช่
และการสอนด้วย
มี อ่า และการสอนของโค้ชเอ็ม
นี่
เค ด้วย อันนี้คือชอบอ่ะนะคะ ทำยังไง
มั่นใจ
ทำยังไงให้ ให้ ให้มีแบบว่าเด็กที่มีความมั่นใจอย่างนี้ค่ะ คุณไมเคิลนอกเรื่องนิดนึง
อ๋อ
<laughs>
จริงๆแล้วเขาก็โตกับเอ่อเอ่อการดูสื่อเนาะที่ที่ค่อนข้างที่จะทันสมัยเพราะ
ค่ะ
Games.
สมัยนี้ก็ <laughs> เข้าถึงทั้งเกมเข้าถึงทั้ง
<laughs>
YouTube ทุกอย่างนะเพียงแต่ว่าเราก็พยายามคัดกรองสิ่งที่จะให้เขาดูก็พยายามให้ให้เขาดูในสิ่งที่เป็นเชิงของ
ค่ะ
Western ทางทางตะวันตกเพราะว่าตรงนั้นเขาจะมีเอ่อ
ค่ะ
mindset ที่ค่อนข้างค่อนข้างกล้าแสดงออกอยู่แล้วเนี่ยครับ
อืม
ก็สังเกตได้จากสำเนียงภาษาอังกฤษเขาก็จะค่อนข้างพูดได้ก็ก็จะ
Yo.
อืม
ถือว่าดีหน่อยอะไรเงี้ยครับก็ได้มาจาก
ค่ะ
Yo.
การที่แบบดูพวกสื่อเหล่านี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ทักษะก็คือฟัง
ครับผม
พูดอ่านเขียนอย่างเงี้ยนะ เป็นปกติทั่วๆไปก็คือเริ่มต้นจากการฟังฝึกกับ
ใช่ ใช่
Yes sir.
ทักษะแบบนี้ก่อน Yes sir
นะ
Yes sir.
<laughs> อัน นะคะ
Yes sir.
ก็ไปเรียน ตอนนั้นไปเรียนกี่ขวบคะ ตอนที่ไปเรียนที่มาเลเซีย
เออประมาณสัก
เจ็ดแปดอ่า
แปดหรือเจ็ดนี่แหละครับ
อ๋
เจ็ดแปดขวบใช่
เจ็ดแปด
อ
ครับใช่
ค่ะแล้วก็สถาบันนี้ก็เปิดขึ้นมาก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาอ่ะปีนี้นะคะ
ต้นปีนี้ครับปีนี้เลยครับใช่ครับ
ความตั้งใจคืออะไรคะ
เอ่อความตั้งใจของผมก่อนแล้วกันนะครับก็คือว่าผมอยากจะให้ลูกของผมเขาได้ใช้เวลาที่เป็นประโยชน์ในขณะเดียวกันคือได้เพื่อนที่สนใจในเรื่องเดียวกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยตั้งเป็นเอ่อสถาบันขึ้นมาคืออย่างน้อยเนี่ยเอ่อเขาการสอนก็เป็นวิธีการหนึ่งของการเรียนรู้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับถ้ายิ่งเขาได้มีโอกาสไปเป็นผู้ช่วยสอนนะเพราะจริงๆเราจะมีครูประจำที่เป็นครูของแต่ละหมวดหมู่เอ่อเอ่อคอร์สต่างๆ
ค่ะ อืม
มีคอร์ส
ค่ะ
robot ใช่ไหมครับแล้วก็มีคอร์ส Scratch มีคอร์ส Python อะไรพวกนี้จริงๆเรามีหลายคอร์สอยู่เหมือนกันซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดอาจจะมีการมอบให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ยผมก็มองว่าให้น้องเนี่ยได้มีโอกาสอยู่คลุกคลีอยู่กับวงการนี้อย่างเงี้ยครับในจุดเริ่มต้นจะทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อถึงเวลาเขาโตขึ้นมาเขาจะพัฒนาต่อได้ไวแทนที่จะไปเริ่มตอนโตอะไรเงี้ยฮะใช่ครับที่วัตถุประสงค์จริงผมอยากให้น้องได้มีบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ของการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ใช่
คือถ้าสนใจก็เข้าไปในสถาบันได้ นั่นก็คือสถาบัน Bitkid by
Bitkid by
ได้เอ็มเค
เอ็มเค
MK
Bitkid by เอ็ม เค นะคะ มีบอกว่า อ่า ดีเจควรจะต้องพูดชื่อแบรนด์ <laughs> บ่อยๆ นิดนึงนะครับนะคะ อ่า ฟังอยู่นะคะ ก็ Bitkid by MK ค่ะนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ใน Facebook ค่ะ
จะมี Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็จะมี
ค่ะ
ไลน์ ไลน์ แอด นะครับ ซึ่งเอ่อ
และอีกไม่นานก็จะมีดิสโก้
Discord ด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวข้อมูลตรงนี้อยู่ที่ไหนนะ
ฮะ
<laughs> ได้ได้ได้ส่งไว้หรือยังเอ่ย
ค่ะ บอกว่ามีอ่า
มี
ขอ ขอเป็นข้อมูลของเพจนะคะ Facebook ค่ะ Facebook Line เบอร์โทรศัพท์อื่นๆ
ได้ครับ
Facebook ก็คือ Bitkid by MK นะคะตรงๆเลย
ใช่ครับ
B I T K I D นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ by B Y by แล้วก็ เอ็มเค
เอ็ม เคใช่ครับ
นะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ หมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งละกันคือ ศูนย์ หก สาม สาม ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เพราะว่ามีผู้ที่สนใจนะคะ ท่านใดที่สนใจตอนนี้เนี่ยนะคะ ก็คือมี Gift Voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท
ครับ
นะคะ ถือว่าไปเป็นส่วนลดสำหรับการเรียนกับโค้ช เอ็ม เค มี มีโค้ชกี่ท่านคะที่สถาบัน Bitkid ค่ะ
ก็จะ ม
Bitkid by เอ็มเค
ี จะมีผมแล้วก็จะมีครูอีกสองคนครับแล้วจะมีครูช่วยอีกสองคน
ครับ
อืมมีผู้
แล้วก็จะมีเป็นน้องผมเป็นครูช่วยอีกคนหนึ่ง
อ่ามีน้องเป็นผู้ช่วยด้วยโอ้
ครับ เป็นเป็นน้องลูกพี่ลูกน้องครับใช
อ๋อ เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง่กัน ก็คือเรียนมาด้วยกัน หรือเข้ามาเรียนกับเราคะโค้ชเอ็มเค
เราจับจับมาเรียนกับเราครับใช่แล้วคือเราสร้างบรรยากาศให้แบบมีเด็กอยู่อยู่รอบรอบรอบกันเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
คือไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่คอยกำกับอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ก็คือมีผู้ใหญ่คอยดูด้วยเนี่ย
ค่ะ ถือว่าเป็นสถาบันหนึ่งนะคะ ที่มีผู้ชมสนใจเยอะทีเดียวนะคะ กุ้งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผู้ที่พูดคุยกับเราก็คือน้องโค้ช เอ็ม เค นะคะ อันนี้เป็นครูผู้สอนนะคะ
เอ็ม เค
ครูผู้สอนค่ะ โค้ช เอ็ม เค นะคะ คนนี้เลย แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณไมเคิลที่จะให้
ครับ
ให้ข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาสนใจนะคะ นั่นก็คือสถาบันชื่อว่า Bitkid by
Bitkid by เอ็มเค
เอ็มเค
เอ็มเค นะคะ search เข้าไปหาได้เลยใน Facebook นะคะ แล้วก็ร่วมสนุกกันได้นะคะ สุดท้ายค่ะ โค้ช เอ็ม เค ค่ะ มีอะไรอยากจะฝากเชิญชวน พ่อแม่ผู้ปกครองหรือเพื่อนๆ น้องๆที่สนใจ เราจะต้องเตรียมตัวยังไง มั่นใจขนาดไหนเชิญค่ะ
ก็แล้วแต่ครับ ถ้าเกิดอยาก ถ้าเกิดพร้อมก็มาได้เลยครับ แค่นั้นแหละ
<laughs> เชิญชวน <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมช่วยเสริมแล้วกัน
<laughs> ค่ะ
ก็คือว่าอ่าเราเห็นเราเห็น
ค่ะ
Facebook เปลี่ยนแบรนด์เป็น Meta ใช่ไหมครับแต่ยุคนี้เป็นยุคของ
ค่ะ
Metaverse อย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างที่เราเห็นอยู่บนโลกคอมพิวเตอร์ทุกอย่างคือมันมันอยู่พื้นฐานมันมาจากโค้ดคำว่าโค้ดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนว่าอ่าถ้าลูกหลานของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปใช้ Product ที่ที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมเอ่ออะไรนะหนังหรือว่าเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างมันเกี่ยวกับโค้ดหมดเลย จะดีกว่าไหมถ้าให้ให้ให้น้องๆเนี่ยได้มามีโอกาสเรียนรู้ถึงการต้นกำเนิดของมัน
อืม
ว่าก่อนที่จะมาเป็นเพลง ก่อนที่จะมาเป็นหนัง
ค่ะ
ก่อนที่มาเป็นโปรแกรมหรือเกมต่างๆเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้น้องได้เปิดโลก แล้วก็ได้ได้รู้จักเกี่ยวกับโอกาสหนึ่งในในในวงการของเรื่องของเทคโนโลยีครับผม
ค่ะ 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 ก็ย้ำเลยนะคะสำหรับ Bitkid by เอ็ม เค นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับ โค้ช เอ็ม เค นะคะ ก็คือเด็กชายสอนราชากุลชาติชัยนะคะ แล้วก็คุณธนกฤษกุลชาติชัยนะคะ คุณไมเคิลนะคะขอบพระคุณมากๆ
ครับขอบคุณคร
อย่าลืม
ับ
ขอบคุณครับ
ติดตามกันได้ อ๋อ นิดนึงค่ะ มีคำถามมาจากคุณผู้ชมทางบ้านบอกว่า ถ้ามาจากรายการมีราคาพิเศษไหมคะ เราแจก
ก็
gift voucher อยู่แล้ว
ก็ gift voucher ใช่
Gift voucher
ใช่ gift voucher เลย
เราแจก gift voucher ห้าร้อยบาท
Gift voucher ห้าร้อยบาท
อ่าเชิญชวนเลยครับ ยังไงดี gift voucher ห้าร้อยบาทแจกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า <laughs> นะคะ ก็ ห้าร้อย บาทแจกเลยทันทีนะคะ ท่านใดที่สนใจกดไลค์กดแชร์นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ
แล้วก็กด
เพื่อให้ความมั่นใจก็คือสถาบัน Bitkid by MK นั่นเอง ขอบพระคุณมากทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคุณไมัเคิล
บ
ขอบคุณคุณโค้ช เอ็ม เค ด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะนะคะ เวลาดีๆแบบนี้และนี่ก็คือ X-Ray วี ไอ พี นะคะ คนเด่นอีเวนต์ดังชิดจอรอฟังวันนี้คนเด่นของเราเป็นน้องอายุ สิบเอ็ด ขวบ แต่ว่าเป็นโค้ชแล้วก็มีความมั่นใจอย่างมาก ผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะคะ ลองติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย เดี๋ยวติดตามแล้วก็ฟังย้อนหลังได้นะคะ ในการไลฟ์ของเราในช่วงนี้ X-Ray วี ไอ พี นะคะสำหรับคนเด่นอีเวนต์ดังชิดจอรอฟังวันนี้ดีเจกุ้งชวิสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
X-ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่นอีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง X-ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่นอีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง X-ray วี ไอ พี
X-ray V I P.
คนเด่นอีเวนต์ดัง ชิดจอรอฟัง X-ray วี ไอ พี.